1 2 3ไป หมุน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ นานๆจะกลับมาทีนะครับนานๆทีจะลงคลิปนะครับเพราะช่วงนี้คือผมไม่มีโทรศัพท์จะเล่นเกมนะครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะทำคอนเทนต์อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 01:35 นะครับก็คือมันมีกิจกรรมหนึ่งนะครับผมคือนี่ครับผม เนี่ยไอชุดเนี่ยแจกฟรีเนี่ยเล่นเก็บครบเนี่ย ทุกวันนะครับผมมันจะมีให้เล่นโหมดหมาป่าเดียวดาย10 ครั้ง10 เกมแล้วก็โหมด CVC 10 เกมนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะโทรศัพท์มันเล่นไม่ไหวนะผมก็แค่เข้าไปแล้วก็ตายเข้าไปแล้วก็ตายนะ <laughs> ถือว่าปั๊มแล้วกันแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเล่นในโหมดธรรมดาเพื่อเก็บโทเค็นให้ครบนะครับผมก็ตอนนี้ เราครบแล้วนะครับเราไปดูดิ นี่ทุกอย่างครบแล้ว เราจะมาสุ่มชุดกันนะครับวันนี้ว่าเราจะได้ ชุดอะไรนะฮะ ของฟรีทุกคนชอบนะครับผม ทำภารกิจแต่มันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ โอ้เสียงเกมดังมาก อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับเวลาแบบว่าไปหาในแมปอะไรนะโหมดทั่วไปอ่ะอาจจะหายากหน่อยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ไม่รู้แม่งแต่ละ skin เอาอะไรเนี่ย เอา ผมจะได้ skin ผมจะได้ชุดนี้ครับผมสองชุดนี้กาสีฟ้านะครับ แล้วก็ ไอชุดสีฟ้านี้แล้วก็ชุดสีทอง แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้สีชมพูเขียวไอชุดนี้ไม่เอานะกาสีเงินเนี่ยเดี๋ยวสุ่มตรงไหนอะ สุ่มตรงไหนอะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง เอ้ยสุ่มไงอะ นี่ไงหมุน ก็เพื่อนๆได้ skin ไอชุดไหนเนี่ยเอามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับก็ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมก็เอามาเมนต์กันด้วยนะว่าได้ชุดไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะทำการหมุนนะครับ ผมขอชุด สีทองอ่ะ ไอเป็นโซ่ทองอ่ะเหี้ย ตื่นเต้น นานๆจะได้สุ่มของเขาแจกของดีๆอย่างนี้ที พร้อม <coughs> 1 2 3ไป หมุน ตึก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  อ้าวอยู่ตอนไหน โอ้ ชุดเดียวกับไอ้บีมเลย โอ้โห อย่างชอบเลย แต่ว่ากางเกงมันได้อยู่นะ พูดปลอบใจตัวเอง <laughs> พูดปลอบใจตัวเองอยู่แล้ว แม่งเอ้ยชุดเดียวกับไอดีไอดีได้ชุดนี้นะส่วน <laughs> แต่ผมได้อยากได้ชุดว่ายน้ำอ่ะชุดเนี้ย ลายสักด้วย ไม่ชุดนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูตัวละครก่อนผมไม่ได้โหลดทรัพยากรด้วยนะโทรศัพท์ผมเล่นไม่ค่อยได้นะ
Patience is a virtue. A fire.
ดูชุดอะไรไม่รู้ <laughs> ไหนชุดมันอยู่ไหน ไหนไหนไหน โอ้โห เอาแล้วแต่งตัวไงอะ BTS แล้วแต่งตัวยังไงอะ แต่งทั้งหมดอะยังไง อ้าว อ้าวโอ้ผม ทำไม่เป็นว่ะ แต่ยังไงอะแต่งทั้งหมดอะเซตเดียวทั้งหมดอะ โอ้โหทำไงวะอ๋อนี่ไง ก็กางเกงมันก็ได้อยู่นะ ได้กางเกงก็ได้รองเท้านะ โอเคผมก็มาไวไปไวนะครับได้ชุดนี้นะครับ ถ้าใครได้ชุดไหนก็เอามาคอมเมนต์บอกกันนะครับผมสำหรับสายฟรีนะสายฟรีชอบแน่นอนครับชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมนานๆจะมาทีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ